สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิตนะครับ วันนี้ช่างกิตได้รถมาใหม่อีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆคันนี้เป็น Grand Filano ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวสีชมพูตัวท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใครอยากได้ใครตามหาอยู่นะเพื่อนๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากแล้วนะ ตัวท็อป เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นสีชมพูนะครับ มีราคารวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรีวิวกันว่าสีชมพูปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะสวยงามขนาดไหนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะเพื่อนๆในปัจจุบันนะสำหรับ Grand Filano ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มีหลายๆคนที่สอบถามว่ามีตัวท็อปสีน้ำตาลไหมสีน้ำตาลไม่มีนะ ต้องเสียใจด้วย สีน้ำตาลมีตัวนู้น มีตัวที่เป็นตัว standard นะ ตัวนั้นจะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก สามพัน บาทนะครับ ส่วนคันที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็นตัวท็อป เอ บี เอส กุญแจ smart key นะครับ ตัวนี้มีราคารวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกจะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะ ใครที่สนใจรีบๆเลยนะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ช่างกิตมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่แน่อาจจะมีคนตามหาอยู่สำหรับสีนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวสีชมพูจะมีอะไรที่สวยงามนะครับ คันนี้เป็น Grand Filano เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีไฮบริดนะ เป็นเครื่อง ตัวเดียวกันกับณปัจจุบันนั้นเพื่อนเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็นเครื่องไฮบริดเหมือนเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีไฮบริดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลย ตัวนี้ด้านหน้าของเขา จะเป็น แอล อี ดี นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลายๆคนก็อาจจะติดใจในเรื่องของไฟเลี้ยวที่ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่ ช่างกิตบอกเลยไม่ใช่ปัญหานะเพื่อน การดีไซน์การออกแบบสวยงามมากสำหรับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะเพื่อนๆอ่าจะเป็นสีชมพู ถ้าตัวจริงช่างกิตบอกเลยว่าชมพูที่สวยนะ มันเป็นสีชมพูเงานะเพื่อนๆ มันเป็นสีที่สวยมาก แต่สีอยู่ในวิดีโอมันอาจจะ ผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะเพื่อน แต่ตัวจริงช่างกิตการันตีให้ว่าสวยงามมากนะครับ ตัวกระจกของเขาหลังกระจกตัวนี้จะเป็นสีชมพูเหมือนกับตัวรถนะครับ ตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับแถบสองแถบด้านนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็โลโก้ Grand Filano ก็เป็นสีดำนะครับอ่าด้านหน้าตัวไฟลิ่งด้านหน้าเป็นสีชมพูสวยงามมากนะครับ เข้ากับตัวบังโคลน ตัวไฟเลี้ยว ซ้ายขวาหน้าหลังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะสำหรับ Grand Filano ตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ย้ำว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ยังไม่มีเจ้าของนะ รถเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้นะเพื่อนๆ เป็นตัวท็อป smart key นะ สวยงามมาก ราคาเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาท เพื่อนๆ ได้ตัว เอ บี เอส ตัวกุญแจ smart key ตัวท็อปไปใช้เลยนะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าใครที่อยากได้นะรีบๆเลยนะครับคันนี้ ตัวเบาะของเขา สำหรับตัวที่เป็น Grand Filano ตัวที่เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวเบาะเขาจะมีร่องแบบนี้นะเพื่อนถ้าเป็นตัว standard จะไม่มีนะตัวนี้เป็นความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว standard กับตัวท็อปนะถ้าเป็นในปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็จะเป็นการปักโลโก้ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็สีของตัวเบาะเขาก็จะแตกต่างกันนะนี่คือความแตกต่างระหว่างตัวเบาะของเขานะเพื่อนฝั่งทางด้านท้ายตัวไฟท้ายไฟเบรก ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะแต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังแบบหลอดไส้นะครับการดีไซน์ถือว่าสวยงามมากนะเพื่อนมีความเป็นคลาสสิกในตัวนะสำหรับ Grand Filano เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอ่าไกลๆหน่อยนิดนึงจะเห็นการดีไซน์การออกแบบที่น่ารักมากนะเป็นสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่มียอดขายที่สูงสุดของทาง Yamaha นะสำหรับ Grand Filano นะครับคันนี้เทคโนโลยีตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ Blue Core ผสมผสานกับเทคโนโลยีไฮบริดนะครับช่วยในการออกตัวในช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ เป็นเครื่อง Smart Motor Generator นะครับตัวนี้จะไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะจะใช้ตัวขดลวดแม่เหล็กไปช่วยเหนี่ยวนำเพลาข้อเหวี่ยงในการสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ตัวขดลวดแม่เหล็กตัวมัดไฟยังเป็นหน้าที่ผลิตกระแสไฟแล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยทำหน้าที่อยู่ตัวเดียวสองอย่างนะครับสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์เขานะถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไฮบริดของทางยามาฮ่าณปัจจุบันนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ต้องบอกว่านี่แหละคือเจ้าตัวพรีเมียมสูงสุดของทางยามาฮ่าในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะเทคโนโลยีออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มอยู่ในนี้นะจะเป็นรองแค่ตัวน้องใหม่โฉมใหม่ที่เป็นตัวท็อป เอ บี เอส ของ Grand Filano เท่านั้นนะถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยที่เป็นพระเอกสุดของเขาสำหรับในรุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตัวด้านหน้า ตัวนี้จอของเขาก็จะเป็นจอสี ที เอฟ ที ด้านล่างนะตัวนี้จะแสดงผลต่างๆที่เกี่ยวกับรถนะส่วนด้านบนก็จะเป็นตัววัดความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับตัวปุ่มตรงนี้สามารถกดเพื่อสัมพันธ์กับจอหน้าจอตรงข้างล่างได้นะครับจะเข้าไปดูทิปต่างๆก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ตัวระบบ Stop and Start System มีมาให้นะครับด้านล่างเป็นสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้านะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็สัญญาณแตรนะครับ ตัวที่เป็นตัวท็อป เอ บี เอส นะเขาจะมีระบบสตาร์ทให้เพียงระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะเพื่อนจะไม่มีสตาร์ทเท้าสำรองให้นะสังเกตดูนะครับจะไม่มีสตาร์ทเท้านะจะไม่มีขาสตาร์ทให้นะครับเขาจะมีเพียงแค่สตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ในความเป็นตัวท็อปของเขาแน่นอนตัวกุญแจก็ต้องเป็นกุญแจ Key Smart System แบบนี้นะมีรีโมทให้ หนึ่งอันแล้วก็สามารถล็อกหรือปลดล็อกต่างๆในตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากนะใครที่ใช้ตัว smart key นะครับด้านบนก็เป็นช่องเสียบตัวอะแดปเตอร์ต่อเกี่ยวกับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือหรือใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้นะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งเติมน้ำมันเราไม่ต้องเปิดเบาะเติมน้ำมันนะครับถือว่าเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็น เอกลักษณ์ของในเจ้าตัวรุ่น Grand Filano นะ ตัวด้านหน้าตรงนี้ก็มี hood มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ สามารถเกี่ยวของสามารถใส่ของตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเล็กๆ สามารถใส่ขวดน้ำหรือวางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสำหรับ Grand Filano สวยงามมากนะช่างกิดบอกเลยว่า ในราคา หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาท เพื่อนๆต้องเปรียบเทียบนะว่า เพื่อนๆจ่ายราคานี้เพื่อนๆได้ตัวท็อป เอ บี เอส กุญแจ key smart นะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ราคาจะกระโดดไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะเพื่อนๆถึงจะได้ตัวใหม่นะ แต่ ในปัญหาตอนนี้รถก็เริ่มมีการขาดตลาดนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สีอาจจะไม่ได้รุ่นที่ เพื่อนๆต้องการนะ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวนี้คันนี้ พร้อมส่งเลยนะเพื่อนคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวท็อปสุดสีชมพูปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยงามมากอ่าเนี่ยให้เพื่อนๆดูชัดๆว่าความสวยงามของเขาเป็นยังไงนะ Grand Filano ไม่ต้องห่วงในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องของการดีไซน์เขาเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นการออกแบบที่ สุดยอดมาก เป็นการออกแบบที่พรีเมียมมาก แล้วก็ผสมผสานกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยี Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็นเครื่องไฮบริดพร้อมกับระบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในเจ้าตัว Grand Filano นะ จนทำให้ Grand Filano เป็นหนึ่งรุ่นที่มียอดขายที่สูงที่สุดในกลุ่มสกูตเตอร์นะเพื่อนๆสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Grand Filano สามารถทำยอดขายได้สูงสุดนะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ใครที่ตามหาอยู่นะครับคันนี้พร้อมส่งนะครับ add ไลน์สอบถามช่างกิดได้เลยมีบริการจัดส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถ สามารถเข้ามาดูที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับ หรือใครอยู่ใกล้ๆช่างกิจสามารถมาดูรถที่ กิจเจริญไทยอุบลสาขาเดชอุดมได้นะครับ ตอนนี้มีรถจอด standby รอให้เพื่อนเลือกอยู่เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ รถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ